สวัสดีครับอยู่รายการ MOG Gamer รายการเกมดีมันที่ดูดีมันที่ดูดีเกมไหนดีแล้วไม่ก็ดูครับเกมไหนก็ไม่รู้เกมไหนก็มั่นใจแล้วเจอกันไปรีวิวกันนั้นให้คุณดูครับวันนี้เรามาสอนดาวน์โหลดจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าจะมาสอนดาวน์โหลดเออ ที โฟร์ สองนะครับผมบางคนอาจจะรู้แล้วบางคนไม่รู้ก็ดูจากผมได้นะครับ ตอนแรกคุณดาวน์โหลด Steam ครับเดี๋ยว ดิสเอ่อดิสใต้ล่าง description จะมีเว็บอยู่นะไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ก็ อันนี้ไม่เกี่ยว ผมทำไม่พอ อ่ะแล้วก็ เราก็ ลองดาวน์โหลดกันเลยเขียนไหมครับ ใน Google นะครับถ้าผมลืมนะ เห็น ใช่ละทีทีเนี่ย Steam อ่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Steam แค่นี้แหละ ก็โหลดเสร็จเลยเอ้ยไม่ใช่แล้ว ครับคุณกดติดตั้ง Steam นะครับ นะครับแล้วก็คุณได้กด install แต่ผมมีแล้วผมไม่เป็นไรนะครับผมไม่เอาครับ เสร็จแล้วก็เราก็ไอ้นี่นะครับ เนี่ยพอเราโหลดมามันก็ทำทำนี่ใส่ล็อกอินนะครับพอได้หน้าตาอย่างนี้มาแล้วนะครับกดเกมครับกดเล่นฟรีครับ อ่าเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้แล้วกดที่ยอดนิยมครับเออที่ประเทศจะเป็นอันดับสอง เอ สองเป็นอันดับหนึ่งกดที่มันเข้าไปครับ ครับแล้วก็มันก็บอกเล่น Team Fortress สองแล้วก็กดเล่นเกมมันก็จะ มีไอ้นู่นไอ้นี่หรือยังแล้วก็ถ้าไม่มีก็กดไม่มีครับพอเสร็จแล้วมันก็จะ install ไปนานๆเข้าเกมก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงผมประมาณครึ่งชั่วโมงนะเน็ตมันกระโหลก กระโหลกตรงไหนว่าครึ่งชั่วโมง อ่ะถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับมันก็จะหน้าต่างอะไรเนี่ยใครจะดูอ่ะดูก็ดู เราไปดู เอ็ม วี ของเขากันครับ <coughs> กอล์ฟตัวที่ผมโคตรชอบครับเฮฟวี่นี่ก็พอประมาณนะ เดี๋ยวอาจจะมีเสียงรบกวนคือมอไซค์นะครับแถวบ้านผมมันมี แดงกับน้ำเงินร่วมมือกันครับ เพื่อทำการฆ่าหุ่นยนต์ครับอย่างนี้คือที่ผมรีวิวไปด่านนี้แล้ว Man versus Machine นะครับผม เออผมไม่ค่อยสบาย <coughs> ไปว่ายน้ำ เพราะไม่ไหวแล้ว แล้วนะครับเนี่ย ครับนะครับนะครับ พวกนี้นะครับที่ควรเล่นนะครับ อย่างน้อยก็ Heavy นะครับมีสองตัว Demoman สักสาม ถ้าเอ้ย Heavy เนี่ยหนึ่ง Demoman เนี่ยประมาณสอง Scout หนึ่ง Medic หนึ่งครับ Soldier แป๊บหนึ่งหนึ่ง สองสามสี่สี่แล้วนะ Demoman สักสองตัว แล้วก็ Engineer สักสองตัว Soldier ก็สัก สองตัว Scout มีตัวเดียวว่าก่อกวนครับเป็นเด็กก็ตัวเดียวก็พอแล้วถ้ามีเยอะเกินไปมันก็จะไม่ค่อยดี หุ่นเออจากเนี้ยคือไอหุ่นยนต์เนี่ยเป็นยานแม่มันอ่ะมันจะมาบุกของเรา ฐานเราเพื่อทำลายฐานนะ การบุกรุกจากต่างดาวนะครับแล้วก็ไอ้นี่นะ มันก็จะเลียนแบบพวกเราโดยการเป็น machine นั่นแหละ robot ได้รับ mod ใหม่มานะครับ ย่า เห็นไหมครับ <coughs> Man versus Machine โคลเพล เออเมื่อกี้สเกลยังถือไม่พอนี่เอาปืนมาจากไหนเนี่ย คือตัวใหญ่นะครับ จริงๆมันไม่พีหรอกเพราะตัวใหญ่มี แต่ฆ่าแป๊บเดียวก็ชนะแล้วอ่าแค่นี้ครับ ก็เอาไปก่อนนะครับอ่า พอได้แล้วเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่สมัครใหม่นะเพราะจะให้ดูว่ามันไม่มีอะไรเลย เอาละครับกลับมาอีกรอบนะวันนี้ก็ ครับกลับมาอีกรอบนะก็วันนี้กลับมาไม่รู้ว่าเมื่อกี้ถ่ายหรือยังอ่าน่าจะถ่ายแล้วเห็นไหม achievement ที่ล็อกก็ดูทั้งหมดครับก็ยังไม่มีการล็อกอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมศูนย์ ก็กดกลับไปกดเล่นเลยแป๊บนึงครับ <coughs> จะมีตัวนึงครับเป็น <coughs> เป็นตัว เดี๋ยวผมให้ เออเว็บไว้คือ description ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับให้คุณทำการกดตัวล่างนะครับ ให้ให้ปลดล็อก Steam นะอันนี้ก็ใช้ชื่อรายการดีกว่า MOG Channel นะครับ <coughs> แบบเปิดมาให้อันตัวท้ายแล้วมันก็จะได้อย่างนี้นะครับเราเต็มจอไปเลย ก็จะมีเกมครับปั๊มเล่นเกมนะครับแล้วแต่นะครับ เนี่ยมันก็มาใหม่ครับแล้วก็กดที่ทีฟเตสคลิกสองรอบครับ อ่ะอันนี้ก็ปิดไป <coughs> เดี๋ยวงี้นะครับ เดี๋ยวเข้าเกมให้ดูก่อน ให้ดูว่ามันยังไม่มีของ Enter ไป เฮีย <coughs> อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะสเกลก็ เออเออเอออาวุธปกติไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรนะแต่พอคุณได้นี้มา มันก็จะมีนู่นนี่นี่นี่นั่นนะให้คุณกดครับกดล็อกครับ แล้วก็กดเนี้ย store นะครับแล้วกดโอเคครับแม้มันจะขึ้นมาแล้วนะครับว่าคุณปลดล็อกอะไรบ้าง แล้วก็ปิดไปครับ รอมันขึ้นเสร็จแล้ว การปลดล็อก achievement นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะปลดล็อกอยู่นะครับ เพิ่งทำอะไรมันครับรอให้มันหมดแล้วก็ค่อยเข้าเกมครับ เริ่มจะหมดแล้ว กดเล่นอีกทีครับ <coughs> กดตัวแบบเนี่ยตัดแม่มัน ยากันนะ <coughs> เห็นไหม ออกมาก็หนึ่ง ดูจริงๆมันไม่ใช่หนึ่งเห็นไหมเยอะ มีของที่เราจะได้ทั้งหมดนะครับ อีกรหัสหนึ่งก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่งครับ ได้หมดนะที่ผมอยากใส่เนี่ยแต่ผมใส่ไม่ได้ ใส่แล้วครับ ตอนนี้ รวมแล้ว จะไม่มีนะครับแบบนี้ก็ เยี่ยมแล้วมันดับอ่ะ ใส่นมครับ ทีเนี้ยก็ เอ้า เปิด จะรวม แล้วขอเทปดีครับ ตรงเดิม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับของที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ ไฟนี่มีดกันไม่มีผมจะใช้เป็นอาวุธนี้ นะครับผม เราก็ใส่เสื้อใส่ชุดอันนี้เท่กว่า ไม่เท่นะ แล้วก็เราเอาเนี่ย เท่ไม่เท่ อันไหนเท่อันเนี้ย ที่ผมใส่ปกติ อันนี้เพราะอันนี้ครับ ใส่ที่ครับที่ครับ อันนี้นะ โอ้ย แป๊บหนึ่งครับ นี่ โอ้ยไม่สบาย เราก็ใส่ของเสร็จเรียบร้อยไอเทมก็จะมีครับแล้วเดี๋ยว ไปลองกันเลย เล่นเล่นเป็น engineer นะครับ ตัวนี้ก็ได้ ครับเดี๋ยวขอตัดไปตอนโหลดเสร็จนะครับ เอาละครับเราก็กลับอีกรอบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นฝั่งทั้งหมดของแดงเนี่ยเป็น engineer ครับที่ผมติดนะ จริงๆผมมีอีกรหัสแต่เอาไปครับจะหมดละ
Mission begins in sixty seconds.
ก็กะอยากสมัครรหัสใหม่แต่ของดีมันผมเอามาเยอะแล้วอะ เข้าใจป่ะ
Teleporter going up.
อ้าวแม่งไม่เปิดให้อีก ลืมอ่ะ
Mission begins in thirty seconds.
Teleporter going up. Dispenser going up.
Mission begins in ten seconds. Five, four,
พี่จะมาแล้ว
three, two, one.
Building a sentry. That there wasn't getting any lighter. Phew.
Attention. Five minutes left in the mission. Five minutes left in the mission.
ก็ประมาณนี้นะที่ เล่นนะก็มันก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย สแกน tomorrow จากเออเอ็มจีเกมเมอร์ครับบ๊ายบาย